กฎทองคำในชีวิตที่ผู้หญิงทุกคนควรต้องรู้ ข้อ 1 อย่ากลับไปหาผู้ชายที่นอกใจคุณ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆอาจจะเคยแต่งงานแล้วมีสามีใช่ไหมคะ มีแฟน แล้วเขาคนนั้นเนี่ยปันใจไปให้ใครอีกคน ไปอยู่กับใครอีกคนนะคะ แล้วก็ขอกลับมาให้คุณเนี่ยให้อภัย อย่ากลับไปหาเขาโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะคนที่เขาเคยนอกใจคุณ เคยทิ้งคุณไปเนี่ย เขาจะทำครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ จะมีครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วก็จะมีครั้งที่ 3 ตามมาอย่างแน่นอน ดังนั้นอย่ากลับไปหาคนที่นอกใจคุณ ถ้าคุณไม่อยากจะเจ็บปวดรวดร้าวใจอีกครั้ง แล้วก็หลายๆ ครั้งนะคะ ข้อ 2 อย่าอยู่กับผู้ชายที่ไม่เคารพคุณ กฎข้อที่2เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆมีแฟนแล้วเนี่ย แฟนคุณไม่เคารพไม่ให้เกียรติเลย ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดกริยาต่างๆเนี่ยไม่ให้เกียรติเลย ไม่ว่าจะต่อหน้าคนอื่นหรือว่าอยู่กับคุณ2คนก็ไม่ให้เกียรติคุณ อย่าอยู่กับผู้ชายแบบนี้นะคะ เพราะผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติเราเนี่ยแปลว่าเขาไม่ได้รักเรานั่นเอง ผู้ชายที่เขารักเรานะคะ เขาจะให้เกียรติเราทั้งการพูด การกระทำหรือว่าอะไรก็ตาม เขาจะให้เกียรติเรามากๆ นี่คือคนที่รักเรา ดังนั้นถ้าผู้ชายที่ไม่รักเราก็ หรือว่าไม่ให้เกียรติเราเนี่ยก็ควรจะเดินออกจากผู้ชายแบบนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ข้อ 3 อย่าขอร้องให้ใครอยู่กับคุณถ้าเขาไม่ต้องการ กฎข้อที่ 3 ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ การที่เราเนี่ยไปขอร้องให้ใครบางคนเนี่ยเขาอยู่กับเราโดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องการใจเขาไม่เป็นของคุณอีกต่อไปแล้ว เขาไม่ได้รักคุณอีกต่อไปแล้ว แล้วคุณไปร้องขอเขาไปเบคเขาไปอ้อนวอนเขาว่าอยู่กับฉันเถอะฉันขาดเธอไม่ได้ เธอจะไปมีผู้หญิงคนอื่นก็ได้นะ ฉันขอแค่เธอเนี่ยอยู่กับฉันมาหาฉันแค่บางครั้งก็ได้อะไรแบบนี้ การที่คุณเนี่ยร้องขอให้คนที่เขาไม่ต้องการคุณเนี่ยอยู่กับคุณมันเป็นสิ่งที่ไร้ค่ามากๆเลยนะคะ และสาวๆถ้าเกิดว่าเคยทำแบบนี้ก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ อย่าไปขอร้อง เขาไม่อยากอยู่กับคุณ เขาไม่ต้องการคุณ ก็ปล่อยเขาไปตามทางของเขาค่ะ แค่นี้ค่ะ ยังมีผู้ชายอีกมากมายที่เขาเนี่ยต้องการคุณนะคะ เชื่อสิคะ จะมีใครอีกคนหนึ่งที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ และทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขแล้วก็รักคุณค่ะ ข้อ 4 พยายามทำตัวให้ดีขึ้นเสมอกฎข้อนี้เป็นกฎข้อที่คุณเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองนะคะ อย่าเป็นน้ำที่เต็มแก้วตลอดเวลา ไม่หาความรู้หรือว่าทำอะไรเพื่อตัวเองเลยนะคะ หรือว่าไม่พัฒนาตัวเอง อย่างเช่นหุ่นเนี่ยก็แบบปล่อยให้ตัวเองอ้วนใช่ไหมคะ หน้าก็ไม่แต่งตัวโทรมอะไรแบบนี้ แล้วก็ ไม่พัฒนาเติมเต็มความรู้ให้กับตัวเองเนี่ยการที่สาวๆไม่พัฒนาตัวเองเลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะผู้ชายคนไหนก็ไม่อยากได้ใช่ไหมคะดังนั้นต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะคุณสวยสมวัยของคุณคุณทำตัวให้สวยคุณหาความรู้ไปเรียนรู้ใหม่ๆเรียนในออนไลน์ก็ได้นะคะเรียนใน YouTube เนี่ยเยอะแยะมากมายเมื่อคุณเป็นคนที่เก่งคนที่ดูดีบุคลิกดีเนี่ยโว้ยผู้ชายเนี่ยอยากเข้ามาหาคุณแน่นอนไล่ล่าเข้ามาหาคุณโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะแบบอุ๊ยเบรกอย่าเพิ่งเข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะข้อ 5 แต่งตัวดีไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรก็ตามนะคะผู้หญิงอย่างเราเนี่ยต้องดูดีอยู่ตลอดเวลาต้องแต่งตัวให้สวยให้ดูดีอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นโอกาสอะไรไม่ว่าจะไปงานวันเกิดหรือว่าไปเดินช้อปปิ้งหรือว่าไปทำอะไรไปเจอเพื่อนหรือว่าไปทำติดต่อธุรกิจอะไรก็ตามคุณจะต้องแต่งตัวให้ดูดีอยู่เสมอนะคะการที่คุณเนี่ยปรากฏกายคุณต้องปรากฏกายของคุณเนี่ยให้ดูดีเสมอนะคะอย่างเช่น เพิ่งไปเจอ ลูกค้าคนนี้ครั้งแรกใช่ไหมคะคุณจะต้องทำให้เขาเนี่ยประทับใจคุณด้วยการแต่งตัวให้ดูดีฉีดน้ำหอมหน่อยๆนะคะแต่งตัวให้เข้ากับบุคลิกแต่งตัวให้สะอาดบุคลิกดีเนี่ยใครๆก็อยากพูดด้วยนะคะดังนั้นสาวๆอย่าได้ละเลยกฎข้อที่5นี้นะคะแล้วก็แถมอีกข้อหนึ่งนะคะเวลาที่คุณเนี่ยพูดหรือว่าสนทนากับใครเนี่ยให้คุณฟังเขานะคะแล้วก็พยักหน้าอะไรแบบนี้แล้วก็ eye contact เขาจ้องตาเขาซึ่งคู่สนทนาของคุณเนี่ยเขาจะประทับใจมากๆเลยเวลาที่เขาคุยกับคุณแล้วคุณเนี่ยจ้องตาเขาพยักหน้ามันหมายความว่าคุณฟังเขาอยู่นั่นเองนะคะและนี่ก็คือ5กฎทองที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยควรจะต้อง ทำนะคะควรจะต้องเรียนรู้ไว้ในชีวิตของเราเนี่ยต้องใช้อย่างแน่นอนเป็นกฎที่สำคัญมากๆเลยนะคะด้วยรักและปรารถนาดี ที่ครูนุชอยากให้สาวๆทุกคนเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แพงเป็นผู้หญิงที่เลอค่าเป็นผู้หญิงที่สวยเก่งผู้ชายไล่ตามค่ะด้วยรักจากครูนุชค่ะ